ว้าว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  ว้าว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  <laughs> ไอ้เหี้ยดีดี ไอ้ สัส มา ไอ้ กลับสวัสดีเพื่อนๆที่หลงเข้ามาดูด้วยนะครับผมนะ จริงๆคือผมนั่งฟาร์มอยู่นะฮะ เพราะว่ามันเป็นตอนกลางคืนเนาะ แต่จู่ๆ <laughs> จู่ๆมันก็มีแก๊งอะไรก็ไม่รู้ แม่ ตายนะเว้ย ผมก็ว่าอยู่เสียงอะไรเงียบเงียบเงียบนะ โอ้โห มีหนูมาแทะ หลังเราเฉยเลย มีหนูอะไรก็ไม่รู้มาแทะหลังเราเนี่ย โอเคนะครับ ตอนนี้EP นี้ก็จะเป็น EP ที่ 3 แล้วนะสำหรับ Stego นะฮะ น้องๆที่ยังไม่ได้เข้าไปดู EP แรกแล้วก็ EP ที่ 2 นะฮะ อย่าลืมเข้าไปดูกันด้วยนะครับผม part ที่ 1 กับ part ที่ 2 นี่จะเป็น ตอนที่เรายังเด็กอยู่เนาะทุกคน เรายังไม่สามารถที่จะ เล่นห้าวๆแบบนี้ได้นะฮะ แต่ว่าตอนนี้คือ ผมโตอยู่ที่ 65% ละ ตอนนี้ก็ งัดได้หมดทุกตัวเลยไอ้น้องพี่ข้างในจะสุดโหด นะแม้กระทั่งพี่คงพีเค พี่งัดได้หมดแล้วตอนนี้นะ ไอ้น้อง แล้วตอนนี้คือผมเดินมาที่บริเวณเสาเพนแล้วนะฮะนะ บริเวณนี้ก็ขึ้นชื่อเรื่องความป่าเถื่อนนะฮะนะโห ดู FPS ผมดิ FPS ผมตกมาขนาดนี้นะฮะ สัมผัสถึง อันตราย นะ ผมก็ว่าอยู่นะครับว่าเดินแบบ เดินทั่วแมปเดินไปตรงแม่น้ำหลายสายไปตรงบึงทำไมมันถึงไม่มีใครเลย อ๋อ คนมันอยู่ตรงนี้กันหมดนี่เองนะทุกคน คือคนมันอยู่ที่เซาเพนกันนี่เองนะ คนอยู่กันเยอะมากเลยอะ ตัวอะไร ดูดิ แม้กระทั่งคิดลิศนะ ตัวแค่นี้นี่มึงยังจะเอาอีกแล้วน้อง โอ้โห ติดสถานะด้วย ความน่ากลัวอย่างหนึ่งนะทุกคนคือ เซิร์ฟ Official เนี่ย เราไม่รู้นะครับว่าเขามาเล่นกันกี่คนนะฮะ นะ เผื่อแบบมีเนี่ยอย่างกิดลิศเมื่อกี้นี้ใช่ไหมกิดลิศมากัดผมแล้วอยู่ๆแม่งมีเซราโตมากัดผม5ตัวไงขึ้นมาทำไง โหแหลกมาก ชิบหาย โอเค มึงมาดิไอ้เหี้ยมึงเข้ามาน้อง นะโหแหลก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  มาดิ มาดิ เอาไหมอ่ะ ฮะ ขี่ช้าง จับตั๊กแตนนะทุกคน สำนวนสุภาษิตที่ว่าขี่ช้างจับตั๊กแตน เฮ้ย raptor เดี๋ยวมันจะเอาผมมานะ เอาดิ เฮ้ย raptor โดนจิตลิดไล่ ไอ้เหี้ย raptor โดนจิตลิดไล่ สเตโกนี่เขาไม่ค่อยที่จะ สัตว์ตัวอื่นเขาไม่ค่อยที่จะอยากเข้ามายุ่งสักเท่าไหร่นะทุกคน เพราะว่าตัวเขานี่จะค่อนข้างที่จะใหญ่นะฮะ แล้วก็มี damage ที่มหาศาลนะฮะ ใครใจไม่ถึงจริงนี่ ไม่ค่อยอยากยุ่งหรอกเตโกอะ โอ้โห นี่มัน ตัวอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย ตอนนี้น้ำหนักผมอยู่ที่ 3.9 ตัน 3.9 ตัน ตัวอะไรอ่ะ อ๋อ เดียโบ น้ำหนักอยู่ที่ 3.9 ตันนะฮะ จระเข้ยังคาบได้อยู่นะ จระเข้จะไม่สามารถที่จะคาบเราได้ตอน น้ำหนัก 4,000 ตันขึ้นนะทุกคน ทักทายหน่อย ทักทาย ทักทาย สวัสดีเพื่อน สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ผมไม่กลัวนะฮะ นะ ผมไม่กลัวเข้ละ จระเข้มาก็ไม่เป็นไร เขาน่าจะคาบผมไม่ได้หรอก ไอเชี่ยไม่ใช่ไม่มีจระเข้ไซส์ร้อยอยู่ตรงนี้นะเชี่ยกูลองนะ คลิปมันจะ จบภายใน5 นาทีนะ ถ้ามีจระเข้อะ <laughs> ไม่มีหรอกมั้ง คือผมบอกนะครับว่าต่อให้คุณเล่นมานานขนาดไหน คุณก็ไม่เคยชินสักที ไม่ ต่อให้คุณเล่นมานานขนาดไหนนะ ก็ไม่เคยชินกับการกินน้ำสักทีนะทุกคน โอ้โห ในน้ำแม่งมีตัวอะไรอยู่ข้างในนี่เราไม่รู้เรื่องเลยนะ แม่งมีพี่เคยักษ์ใหญ่ขึ้นมานี่เรียบร้อยนะ มันยังตามผมไม่หยุดนะไอ้จิตลิศเนี่ย จิตลิศจิตลิศจิตลิศกินน้ำจิตลิศกินน้ำ เรากัดเท่าไหร่ เรากัดอยู่ที่35 <laughs> โดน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  โดนโดน เลือดแล้วนะเลือดขึ้นหน้านะหน้า เลือดขึ้นหน้านะหน้า เอาไหมอ่ะ เลือดขึ้นหน้านะเลือดขึ้นหน้านะ เลือดขึ้นหน้านะ มาดิ นะ เลือดขึ้นหน้านะ ไม่รู้ว่าใช่ตัวนี้ไหมนะที่เขา จิกผมเมื่อกี้เนี้ย ใช่ไหม เหมือนตัวนั้นมันจะใหญ่กว่านี้ไหมอะน่าจะเป็นตัวเดียวกันนะ อ๋อ ตัวเดียวกัน ตัวเดียวกัน <laughs> ทำอะไรของมันวะ เอาไหมอ่ะ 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 ผมเอา perk กันเลือดไหลมาด้วยนะฮะนะ ผมบอกเลยว่า น่าจะกระโดดใส่ผมประมาณ1 ล้านทีอะถึงผมจะตายอะไอ้เหี้ย โดดไปเถอะ เอาเขาน่าจะหน้าแดงอะนะจิตลิตแบบเลือดแค่60เองนะทุกคน จิตลิตอะ เลือดแค่60เองนะผมกัดอีกทีนึงเขาน่าจะตุยละ โอ้โหเฮ้ยผมเจอฝูงแล้ว ผมเจอฝูงแล้ว ผมเจอฝูงแล้ว ฝูงของเรา ผมเจอฝูงแล้ว ในที่สุด ในที่สุดโอ้โหโอ้โหแหลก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  โอ้ตัวผู้ซะด้วย โอ้โหลายสวยนะลายคล้ายๆผมเลยนะแต่ว่าจะสีอันนี้กว่า เอาดิ <laughs> ก็มีฝูงแล้วน้อง กูมีฝูงแล้วน้อง นะ โอ้ดูพิษมันดิ อะไรของมันเนี่ยฮะ แต่ถ้าจำไม่ผิดนี่เหมือนจะมันไม่สามารถที่จะขยับเปลี่ยนที่ได้ใช่ปะ มันจะเปลี่ยนที่ไม่ได้นะ <laughs> อะไรของมันวะ มาดิ เข้ามาเข้ามา โอ้ยตัวสั่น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  เดี๋ยวผมจะเดินตามเขาไปกันแล้วกันนะ รู้สึกว่าเราจะได้มีเพื่อนสักทีนะทุกคน เจออุตส่าห์เจอฝูงนะฮะ ขึ้นได้ไหมตรงนี้ขึ้นได้ ผมจะเดินตามเขาไปนะ โอ้เดินทางมาตั้ง2 EP แล้วเนี่ยคือ2คลิปที่เราถ่ายไปคือเราไม่เคยเจอตัวอื่นเลยนะ ผมเพิ่งจะมาเจอชาวบ้านเขาเนี่ยนะ โหเล่นมา2 EP มันตามเราไม่หยุดเลยเนี่ยไอ้เด็กกระโปรงเนี่ย มาดิ ถ้าเขาเดินเข้ามาเข้าข้างหลังผมนะผมบอกนะว่าผมจะฟาดข้างหลังนะฮะ ไม่เข้ามาละ <laughs> ตามไม่หยุดตามไม่หยุด ตามไม่หยุด คาโน่นี่หว่าโอ้โห FPS เหลือ10มาดิเอาเปล่าน้องชาย เอาเปล่าฮะ เขาอยากจะล่าผมจริงดิ เออว่าเขาจะล่าผมวะเฮ้ย เอาจริง เอาจริงดิ มาดิ โหใจนายมันได้มากโอ้โห ใจนายมันได้มากเพื่อน ใจนายมันได้มากเลยนะ <laughs> ใจนายมันสุดยอดมาก <laughs> ไปแล้วไปแล้ว เราก็เป็นแค่สัตว์กินพืช อยากให้อยู่อย่างสงบสุข ไม่อยากไป วุ่นวายกับใคร จริงๆสเตโกนี้หัวสมองมันนี่ขนาดเท่าเม็ดถั่วนะทุกคน <laughs> หัวสมองนี่แม่งเท่าเม็ดถั่วไอ้เหี้ยแต่ตัวแม่งอย่างใหญ่อะ ทุกคนดูดิ หัวมันเล็กมาก เป็นไดโนเสาร์ค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงตัวนึงนะทุกคนสเตโกเนี่ย เป็นตัวดังตัวดัง มีเอกลักษณ์นะฮะ เสียงตัวอะไรอ่ะ โอ้ยอะไรกันวะน่ะ อะไรวะน่ะ คาโน่เหรอ เหมือนคาโน่จะสู้กับเซราโตใช่ไหม โหแหลกมากเพิ่มความแหลก ตื้อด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 ื้อ ตื้อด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 ื้อ อะไรอะคาโน่ คือตอนนี้มันกำลังจะเข้าสู่ช่วงพีคแล้วนะทุกคนช่วงพีคช่วงเดือดที่สุดในคลิปนี้นะฮะผมขออนุญาตเพิ่มแสงคลิปหน่อยนะครับผมเพราะว่ามันมืดเกินไปนะเดี๋ยวน้องๆมองไม่เห็นกันนะฮะ โอ้ยมาแล้วโอ้โหคอนเทนต์มาหากูแล้ว คอนเทนต์มาหากูแล้วไอ้เหี้ย คอนเทนต์มาหาผมแล้วอุ้ยแหลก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 กลางสมรภูมิดูเดือด ผมบอกนะว่า ต่อให้มี3ตัวเหอะ ก็ยังสู้ลำบาก ฮะ ผมบอกเลย มาเหอะนะจะได้มันๆหน่อย นะ มาดิ เอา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  โดนโดน โดนโดน โดนหนึ่งที โดนหนึ่งที แต่น่าจะไม่เจ็บนะ โอ้ยสมรภูมิดูเดือด โอ้ฟ้าผ่าด้วย แม่โอ้โหลุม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  โอ้ยแย่ละ จะรอดหรือเปล่า ผมขอเมมก่อนนะผมขอเมมก่อน มีซากนงซากเน่าให้กินด้วยแฮะ ฮะ ดูเดือดดูเดือด เดี๋ยวผมขอออกจากกรุ๊ปก่อน โอ้ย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  โอ้ยแย่ละผมอ้วกแล้ว จริงๆคือถ้าถึงมันอ้วกใช่ไหมทุกคนแต่ว่าแพทเนี้ยถึงสแตมเราหมดอะเราก็จะสามารถที่จะฟาดหางได้นะฮะนะ ไม่โดนว่ะ เฮ้ยไม่โดนเหรอวะ เฮ้ยไม่ฟาดอ่ะ เรียบร้อย เรียบร้อย ตาย แตกหนึ่ง ยากมากนะผมบอกเลยนะว่าการที่คุณจะสู้กับสเตโกได้นี่ <laughs> ค่อนข้างลำบากนะฮะ นะ ถือว่าใจถึงมากเลยเฮ้ยเขาเติมว่ะเขาเติมฮิวอ่ะ เรียบร้อย เฮ้ยไม่ตายเฮ้ย ไม่ตายเฉย ไม่ตายว่ะ <laughs> ไป <laughs> ไปกันหมดเลย <laughs> ไปกันหมดเลยไปกันหมดเลย ไปกันหมดเลยไปกันหมดเลยหนุ่มน้อยนะ ลำบากนะผมบอกเลยนะ มีอยู่ เฮ้ยไอ้หมอนี่มันจะเอาเหรอ จะเอาเหรอ โดนโดนโดน โดนเต็มเต็ม โดนเต็มเต็ม นะ หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ ท่ามกลางสมรภูมินะฮะโอ้โหพวกนี้ของฟรีนะน้องชายแหม ของฟรีของฟรี เมื่อกี้เราฆ่าได้กี่ศพเมื่อกี้เราฆ่าได้1ศพ แต่ผมบอกนะครับว่าผมฟาดไปขนาดนั้นนี่น่าจะหน้าแดงนะฮะนะ แต่ผมขอไปหาของกินก่อน ยากนะผมบอกเลยถึงมีสี่คนลุมผมแต่ยังไงก็ยังยากอยู่ดีนะ แต่ก็ถามว่าถ้ามันล่าได้ไหมก็มันก็ล่าได้แหละทุกคนแต่ว่า ไอ้ช่วงแรกอาจจะเสี่ยงหน่อยเนาะเพราะว่า ถ้าเซราโตมันมีอ้วกเยอะกว่านี้แล้วมันสามารถที่จะกัดผมได้มากกว่านี้แล้วถ้า stamina ผมหมด ผมก็ยังที่จะสามารถฟาดหางได้อยู่ดีนะฮะ ต่อให้ stamina หมดผมก็ยังฟาดหางได้นะ อันนี้คือความโกงนะฮะของ patch ปัจจุบันนะทุกคน ความโกงของสเตโกนะ ลำบากมากๆฮะการที่คุณจะล่าสเตโกได้1ตัวนะฮะอย่างน้อยต้องมีเซอร์โตโตเต็มวัย4ตัวแล้วต้องเล่นเก่งมากๆถึงจะเอาลง4ตัวนี้ก็ยังลำบากนะ นี่ขนาดผมยังไม่ใช่ไซส์100นะ แค่70เองนะ ฟาดแค่ไม่กี่ทีเองเขาก็ตุยละ ยากบอกเลย เอาเดี๋ยวนี้ stamina มันไม่ต้องนอนแล้วเหรอ ต่ำกว่า 50% แล้วมันไม่ต้องนอนเหรอฮะ อันนี้ผมไม่รู้นะ stamina ผมต่ำกว่า 50% แล้วนะ แต่มันไม่เห็นต้องนอนเลย ผมว่านะ คลิปนี้นี่อาจจะต้องพอแต่เพียงเท่านี้ก่อนดีกว่านะทุกคนเดี๋ยวค่อยมาต่อกัน EP หน้ากันแล้วกันเนาะ ตอนนี้ผมโตอยู่ที่ 71% นะ ก็โอเคละเราใกล้จะ 100% แล้วเนาะ ถือว่าเดินทางมาค่อนข้างที่จะ นานเอาเรื่องอันเนี้ยกี่ชั่วโมงก็ไม่รู้ สำหรับสเตโกตัวนี้นะ นานมากได้มากี่ EP แล้วเนี่ย 2-3 EP แล้วนะ EP นี้ก็เป็น EP ที่3ละ แล้วก็นะฮะน้องๆคนไหนที่อยากให้พี่เล่นตัวอะไรนะครับสามารถที่จะคอมเมนต์ได้นะฮะ นะพิมพ์บอกพี่มาเลยนะครับ เดี๋ยวพี่จะเล่นให้ดูนะจ๊ะ คือช่วงนี้เนี่ยพี่กับน้องๆทุกคนที่หลงเข้ามาดูเนี่ยไม่ค่อยมีปฏิสัมพันธ์อะไรกันสักเท่าไหร่เลยนะฮะ เดี๋ยวพี่จะทำคลิปอย่างเงี้ยลงไปเรื่อยๆก่อนเนาะแล้วสักพักนึงเดี๋ยวผมจะ บอกวันไลฟ์ก็แล้วกันนะเผื่อน้องๆอยากเข้ามาดูตอนที่พี่ไลฟ์สดหรือว่าอะไรงี้นะฮะ นะโอเคนะครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรละเจอกัน EP หน้ากันแล้วกันน้องๆนะเดี๋ยวพี่จะมาเล่นสเตโกให้มันโตถึง 100% นะฮะแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปเล่นพวกกินเนื้อหรือว่าเกมอื่นๆกันก็แล้วกันนะทุกคน โอเคนะครับ เจอกันนะครับผม ขอบคุณที่หลงเข้ามาดูมากนะฮะไปแล้วฮะ